สวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามา ทำงานผิดหน้าที่กันหน่อย <laughs> แอบวิ่งขึ้นรถสไลด์มานะคะ จะมาเป็นเด็กรถสไลด์นะคะ
คิวหนึ่งทำมาดีมากเลย
ให้ดูวิวใน
เออ พอเดี๋ยวติดพอ เงียบกิ๊บ
โอ้โห วิวสวยมาก หางานทำนะคะ <laughs> นี่ โอ้โห วิวสวยมากเลยนะคะ อยู่รถแอมไม่ค่อยมีงานทำนะคะ
เดี๋ยวทีมผู้ใหญ่จะลงมาตัดหญ้ากันนะครับ ครับผม
เอ้าไม่ให้ลงก่อนเหรอ
จับดี
เอ้ย <laughs> อ๋อ
รู้ไม่ได้
ที่หนึ่งอยู่ อ๋อ ต้องเปิดฝากระโปรง
หาตัวล่างไม่ได้
โอ้ยตัวล่าง
มันถูก
มันถูกเข้าไป
อ๋อ ถูกชนนะ
ดันตัว ดันเล็กแค่นั้น
อันนี้ GT อะไรคะนี่
รู้ไม่ได้
หลัง
มีจะดึงหลังอ่ะ
ข้างหลังพี่
ข้างหลังก็ได้
ติดเลยตรงนี้ล้วงไม่ได้
เฮ้ยทำไมภาพสวยจังเลย
ขึ้นนะ
ดึงหลัง
เออ
ดึงหลัง
ไม่จะให้จับว่าจะขึ้น
หมีลองหมดยังหมี
กระติกขึ้นไปยัง
เดี๋ยวกระติกอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้ไปได้
วนกลับมา แล้วจะถามทำไม
อันนี้ GT เท่าไหร่300 500พ่อหมีอันนี้ GT อะไรคะ
น่าจะ3
3เนาะ กลับลำที่ดึงอยู่ข้างหลัง
ยกคนละข้างเลย
รับลงแล้วเขาก็ห้ามเก็บของ
บ้าเลย
ต้องเอาไม้รองนะ มีไม้อยู่
เรื่องนะเรื่องนะ
ฟุกเอาไม้มาลองด้วยฟุก แผ่นกระดานอ่ะ แผ่นกระดานอ่ะ
ไม่ได้รับธงหมดแล้วนะก็หมีเทน้ำไม่แข็งไม่กระติก ไป ร้อยเลย
ปันหมดเลย
หน้าบ้านเลย
โคตรหนีไว้ เทกระติกรถจะเข้าพีไปหมดเลยเทกระติก
ครับพี่ ครับผม เมื่อวานใครประสานเบิกน้ำ ปืนครับปืนเมื่อวานปืนครับ
อันนี้อะไร
โอเค
เยียวดาเยียวดา ได้ไหม
ถอยรถยังไงถอยไม่ตรง
ไป
เอา ตัวเองถอยเองนะ <laughs> ต้องจับยกรถเถิบไหม
หน่อยเลย
บอกอะไรที่จะแข่งได้แล้ว ไหน
<laughs> ดูวิธีการ ดึงขึ้นนะคะ รถนี้ต่ำมาก ห่างจากพื้นกี่เซนเนี่ย ไม่แน่ใจ 5 เซน 10 เซนได้มั้งคะ
บอกไล่หน่อย
ให้มันหนักซ้ายเลย
เยอะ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 
เยอะๆโอ้ยดูคนขับนะ เคนโดขับ บังคับ
ลิ้นนะตั้งลิ้นนะ เป็นน้ำมันเหรอ
เบรกนี่ตอนเบรกผมเบรก เบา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 
ไป
ถ้าไม่ลองมันจะขุด
มันก็ไม่ถูกสิวะ
ไม่ถึง <laughs> เนี่ยมันก็ตกลงร่องนี้พอ
มีแขนไหม
<laughs>
ไม่ไม้มันสั้น อ๋อได้
ได้
ยุบนี่
แน่ โอ้โห แนบ
ได้เอานั้นออกให้แค่
เดี๋ยวมันก็ยุบ
ได้
หามุมถ่ายรูปด้วย ถ่ายวิดีโอด้วย เรียบร้อย
ทางนู้นมีบูม
ถ่ายเขาหน่อยดิขวัญใจเขาเลยคันเนี้ย
ถ่ายแล้วเนี่ย
ไม่เอาถ่ายรูปนิ่งอ่ะ
ยืนถ่ายเสร็จนานแล้ว อยู่ในกระเป๋ากางเกง เนี่ยค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้ว
ค่ะ ถ่ายเสร็จแล้ว
ทำไมเจไม่บอกอ่ะ
เอาก็อยากถ่ายกล้องนี้ให้พี่ พี่ดู พี่มาดูภาพ แบบ
ถ่ายนักแข่งด้วย
เอ้ย
สีสวยมากเลย
ถ่าย
สุดยอดมาก
โห นักแข่งคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะ
มือใหม่ครับ
เฮ้ย
มือใหม่ใช่ไหม
กูให้มึง100กูขอขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยจริงขวัญใจจริงๆเลย
เอาไปขึ้น ก่อนที่เขาจะสไลด์ขึ้นเอาไปส่งได้เลย
เอามาดิ
จริงนะ
มาดิเอา
จริงๆ พี่ไปส่งได้เลย
ขึ้นไปเอา
จับเองนะ
อะไรวางนี่เอา ขึ้นไปเอา
โอ้โห มีการอยากขึ้นเร็วๆเร็วๆเอาเร็วๆอยากขึ้นรถ
น้อยอยากขึ้น
โอ้โห อ่ะเราก็ไปด้วยสิ เราไม่มีรถกลับ
พี่
มองกล้องสิมองกล้อง ให้แนนถ่ายให้สิ
แนนจับดิ แนนไปจับข้างหน้า
เออ ไปแล้วนะ จะไปคันไหน
นี่
<laughs> อ้าวโหยละเกาะอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วยเหยียบเบรกไว้ได้นะพี่หนึ่ง คนขับใหม่บอก ฮะ
คนขับใหม่คนขับใหม่
ขับใหม่บอกนักแข่งใหม่นักแข่งใหม่ ไม่ใช่แรงเท้าเขาลูก
เก็บอะไรมาไม่รู้อะไรนะ
เออเนี่ย สุดที่หีบ
ฮะ
สุดที่หีบ
อ๋อ ไม่ข้างเลย นี่ภาพก็จะสั่นสะเทือนนิดหนึ่งนะคะ อยู่บนรถนะ รถเท่มาก วัฒนามอเตอร์สปอร์ต
อย่างนั้นได้ไปเปล่า
โอ้โอ้ซิ่งด้วยนะคะ บรรยากาศในสนามนะคะ ร้อนร้อน พากันแซว หน้าที่ตัวเองไม่ทำนะ มาแย่งหน้าที่คนอื่นเขาทำ
ไป
โด โดโด บังเลนตัวเอง ไปดูนะคะ ตอนนี้นะกำลังผ่านโค้ง 9แล้วนะคะ อันนี้เจ้าหน้าที่มาเช้าก็ทำการเคลียร์แท็กหลังเลิกงานนะคะ เก็บกวาดเศษ จากการแข่งขันนะคะ
พอเนี่ย
อันนี้โค้ง 10นะคะโค้ง10วิวดีมากเลยอ่ะ
มีบุญนะครับ ถือว่ามีบุญนะครับเนี่ย ได้จับได้นั่งเนี่ย
นี่ตรงที่เราเกาะนี้นะคะ ร้อนไหมถามคนขับร้อนไหม
ร้อนทนได้ยอมร้อนอ่ะขอขาดอากาศหายใจก็ยอมอ่ะ
เออ โอ้ขาดอากาศหายใจก็ยอม
คือจะมักแรง นักแข่งหน้าใหม่นักแข่งหน้าใหม่ นักแข่งหน้าใหม่
ไปถึงหน้าใหม่ โอ้ถัดมาก็จะเป็นโพเดียมนะคะ กำลังเข้าโค้ง12แล้วค่ะ
บอกไปใครจะเชื่ออะคริลิกทั้งคัน
ฮะ
บอกไปใครจะเชื่ออะคริลิกทั้งคัน
อะคริลิก
ทั้งคันเลยนะประเด็นนะ
อันนี้โค้ง12นี่เราก็จะทำการลงบริเวณตรงนี้นะคะ <laughs> ไม่มีงานไม่มีงานอยากได้งานทำ
เอาละครับสำหรับ Official Result นะครับของการแข่งขัน Thailand Super Pickup หลังจากที่มีการปรับโทษบวกเวลาต่างๆ นานาแล้วครับ อันดับที่ 1 นะครับ เป็นของหมายเลข 78 ครับพิสิทธิ์เนตรเดชาธนาสิทธิ์จากหมอเสงเรซซิ่งทีมครับ อันดับที่ 1 นะครับ อันดับที่ 2 หมายเลข 23 ครับชินวุฒิเหล่าชินชาติโรงนาจอมขวัญครับหมายเลข 23 อันดับที่ 3 หมายเลข 22 ครับ สุภกิจแดงอินทวัฒน์ทีมโดนัท X Series Racing ครับ อันดับที่
จะเอาลงแล้ว เว้ย
ครับสำหรับตารางการแข่งขันนะครับ ก็ ในพรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็จะเริ่มต้นด้วยเวลา 14 นาฬิกาตรงนะครับ Thailand Supercar GTC TA V8 Racing และ Thailand Touring Car F1 และ F2 ครับ เป็น Sprint Race แข่ง 12 รอบสนาม และปิดท้ายความมัน ของสนามแรกนะครับ สนามที่ 2 เป็นเกมใน race ที่เข้มข้นนะครับ Thailand Supercar GT3 และ Supercar GTM เริ่มต้นในเวลา 14:55 น.
เป็นไงบ้างคะ ร้อนไหมคะ เหยียบเบรกไว้นะคะ แล้วก็ปลดนะคะ ก็จะดันลง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย